เขาฝากข้อความนี้มาให้กับคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Hermit พลังงานของคนราศีกัน สองเหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน Temperance พลังงานของคนราศีธนู สิบถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ห้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนราศีธนู เป็นคนค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นนะคะ ขยัน ใฝ่เรียนใฝ่รู้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคะ โลกส่วนตัวสูง รักความสันโดษ ชอบทำอะไรเอง ไปไหนเอง ศึกษาเรียนรู้พัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างก็คือทำด้วยตัวเอง เวลาไปเรียน เวลาไปไหนก็ตามนะคะ ชอบที่จะไปเอง เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ไว้ใจคนยาก ถือเนื้อถือตัวพอสมควรนะคะ มีความพยายาม มีความอดทน รักใครรักจริง เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตยาก แต่พอเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาแล้วก็เหมือนกับล็อกเอาไว้ในหัวใจเลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่ฝากข้อความนี้มาให้กับคุณ เขาคือใครนะคะ ใครที่ฝากข้อความนี้มาให้กับคุณ เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลม เด็กถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน น่าจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า เป็นเด็กกว่า หรือว่าบุคลิกความคิดดูเป็นเด็กกว่าคุณมากๆ มีความเอาแต่ใจนะคะ อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็พอผิดพลาดก็มาเสียใจก็มาขอโทษเอาทีหลังนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาคนคนนี้เขาเหมือนกับเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำลับหลังคุณโกหกคุณหรือว่าบอกคุณไม่หมดนะคะ แล้วตอนนี้สิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาเลือกกลับกลายเป็นเขารู้สึกผิด เป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ในหัวใจของเขาในความรู้สึกของเขานะคะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาสนะคะ รู้สึกผิด รู้แล้วว่าตัวเองทำผิดพลาดไปนะคะ เรามาดูข้อความของเขากันนะคะ คนคนนี้มีข้อความอะไรที่ส่งมาให้กับคุณนะคะ The Devil นะคะ สิ่งที่เขาทำลงไปความไม่ซื่อสัตย์ความไม่จริงใจนะคะ หรืออาจจะหมายถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ พันธนาการความห่วงหาความเสน่หายังคงคิดถึงนะคะ อัศวินถือไม้นะคะ อยากแก้ไข อยากเดินทาง อยากทักนะคะ รู้แล้วว่าทำผิด อยากแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากกลับมารักกัน อยากกลับมามีกันใหม่นะคะ พลังงานค่อนข้างชัดเจนมากๆ คนที่ทิ้งคุณไปเขาอยากกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ คนที่คุณเคยคบเคยคุยก่อนหน้านี้หากทำอะไรลับหลังโกหกคุณบอกไม่หมด หรือว่าตอนนั้นรักอิสระยังไม่พร้อมที่จะผูกมัด ยังไม่พร้อมที่จะ มีสถานะที่ชัดเจน ไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัว พลังงานของคุณมีสิบถ้วยเนาะ เหมือนกับพร้อมที่จะมีใครสักคนอยากสร้างครอบครัวมากๆ รักมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าตัวเขากลับกลายเป็นคนที่ ไม่พร้อม ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการโกหก ไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจกับคุณก่อนหน้านี้ สิ่งที่เขาทำนั่นเองนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปต่อไม่ได้นะคะ คุณก็เลือกที่จะอยู่ในมุมของคุณ แก้ไขปัญหา เยียวยาหัวใจในส่วนของคุณค่อนข้างยากพอสมควรนะคะ กว่าจะผ่านสถานการณ์นั้นมาได้สำหรับคุณ ค่อยๆเยียวยาหัวใจ แต่ว่า ในวันที่หัวใจของคุณเริ่มจะเข้มแข็งขึ้น คนที่ อยากกลับมาหาคุณกลับกลายเป็นคนที่เดินหันหลังให้กับคุณ หรือว่าคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณก่อนหน้านี้นั่นเองนะคะ อยากทัก อยากกลับมา อยากมาหา อยากกลับมารัก อยากกลับมามีกันและกันอีกนะคะ ชีวิตที่มีคุณเหมือนกับเป็นความสุขของเขา เหมือนกับเป็นเป้าหมายของเขา อยากได้ความรัก อยากได้รักแท้ อยากกลับมารักอีกนั่นเองนะคะ คนที่ส่งข้อความมาให้กับคุณก็เป็นคนที่เคยทำร้ายความรู้สึกของคุณ ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ ข้อความของเขาก็คือ เขายังคงคะนึงหา เขายังคงคิดถึง ยังคงรัก ยังคงเสน่หา อยากกลับมา อยากขอโอกาสที่จะได้แก้ไขปรับปรุงตัวนั่นเองนะคะ